ที่มีห้วยน้ำลำธารให้มันอยู่สภาพเก่าได้นะครับพี่น้องในพึ่งพาอาศัยพี่น้องที่ได้ตึกซ่อนย้อนแหนะครับเพราะทรัพยากรธรรมชาตินั้นถ้ามีน้ำนะครับมันสิมาเองนะครับว่าต้องไปปลูกต้นไม้นะครับทรัพยากรนะครับคันมีน้ำมันเกี่ยวมาเองเพราะผู้อุดมสมบูรณ์นะครับ ก็เลยพากันนะครับก็เลยขุดนะครับเป็นโครงการขุดนะครับมีห้วยน้ำลำธารขุดนะครับขุดรอบๆหมู่บ้านนะครับเป็นลำห้วยแสงนะครับจากบ้านผมนะครับเปิดลำห้วยแสงนะครับกว้างประมาณยี่สิบเมตรนะครับมีความยาวอีกส่วนหนึ่งนะครับบ้านผมก็เลยใส่ภูมิปัญญาท้องถิ่นว่า เมื่อเข้าน้ำนะครับมันก็สามารถเก็บกักน้ำได้ทุกช่วงทุกวัยนะครับ คือมันใส่เงินงบประมาณของทางราชการหลายนะครับเป็นช่วงเป็นตอนไปนะครับบางคนก็ไหลถิ่มไปซื่อๆนะครับก็เลยมาใส่ภูมิปัญญาท้องถิ่นนะครับว่าเอาจังสี่ซาวัตเทศจังไหนน้ำตกลงมาเอาสิใส่ทำการเกษตรได้ไก่ผู้ใดก็ได้ผู้นั้นนะครับไปให้หน้านะครับหลังจากการ ฤดูเก็บเกี่ยวแล้วนะครับภาคประเทศทำการเกษตรหมุนเวียนไปนั่นคือการใส่น้ำก็เลยมาพ่วงคิดว่าเฮ็ดฝายแมวนะครับเฮ็ดฝายแมวไว้ชั่วคราวนะครับเอากระสอบนะครับใต้ดินไปฝายแมวไว้เป็นช่วงเป็นช่วง นะครับให้พี่น้องในเฮ็ดกันนั่นคือภูมิปัญญาท้องถิ่นนะครับ
เล็กลงมาไม่ใหญ่เท่าไหร่นะครับห้วยใหญ่นะอ่างน้ำขนาดกลางนะครับ แล้วก็มาถึงบ้านบางนองนะครับซึ่งเป็นอ่างน้ำขนาดใหญ่นะมีสมาชิกมากเป็นกองทุนใหญ่นะครับ จนไปสุดตรงที่ เมื่อสุดถึงแหล่งน้ำอ่างซึ่งก็ไม่มีอ่างเลยกลับไปสู่ที่ลำน้ำชีนะครับเป็นการสูบน้ำแต่ว่าเรามีตัวแทนที่ค่อนข้างจะครอบคลุมนะครับของการจัดการน้ำแบบบูรณาการ แล้วก็เห็นภาพของการบูรณาการที่ บูรณาการแบบ เอาธรรมชาติเข้ามา พยุงดูแลชุมชน แล้วก็พัฒนาชุมชนให้ดูแลตัวเองได้นะครับแล้วก็ถึงพัฒนาแหล่งน้ำหรือว่าจัดการแหล่งน้ำไม่ให้แข่งแย่งกันนะครับ มาทำให้ได้ประโยชน์ด้วยกันทุกฝ่ายกระจายผลประโยชน์อย่างทั่วถึงทั้งขนาด กลางๆนะครับ และขนาดใหญ่ที่วังนองนะครับนี่ก็เห็นภาพชัดนะครับจนถึงกระบวนการถือว่า ไม่มีอ่างเองไม่มีอ่างตัวเองไปสูบน้ำจากลำน้ำขึ้นมามีขั้นตอนกระบวนการอย่างไรน้ำก็จะเห็นภาพกระจายกระจายแบบนี้นะครับเพราะฉะนั้น เราเหลือเวลาประมาณสักสิบนาทีนะครับ